ดีครับคุณทรงกฎฮะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ขออนุญาตนะครับที่จะมาโค้ชคุณทรงกฎ
ครับได้ครับได้ครับยินดีครับ
ในวันนี้นิดหนึ่งเราอาจจะมีเวลากันประมาณสัก10 นาที
ครับ
นะครับ ไม่ทราบว่า คุณทรงกฎอยากจะแลกเปลี่ยนหรือมีความรู้สึกอะไรที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับอาจารย์หรืออยากให้อาจารย์ช่วยนะครับ action ได้ตลอดนะฮะเราสนุกกันฮะอยากให้อาจารย์ช่วย เพื่อจะทำให้คุณทรงกฎรู้สึกว่าออกจากสภาวะที่ตัวเองรู้สึกอึดอัดหรืออะไรเงี้ย มีไหมครับวันนี้อยากจะคุยกับอาจารย์เรื่องอะไรฮะ
มี เอาเรื่องส่วนตัวเนาะไม่เกี่ยวกับเรื่องงานดีกว่าเพราะว่าเขาน่าจะเครียดมาทั้งวันแล้ว
ทั้งวันละ
เอาเรื่องส่วนตัวดีกว่า
ครับ
เอาเป็นว่าเนี่ยผมเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากเลยเนี่ย นะแล้วก็อยากจะให้อาจารย์ สุขภาพมันก็อ้วน อยากจะขอคำแนะนำปรึกษาจากอาจารย์ว่าควรจะ ทำยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
ครับเขากดอาจารย์ฟัง
ครับผม
คุณทรงกฎแล้วเนี่ยคุณทรงกฎมีชื่อเล่นไหมครับ
อ่า ทรงกฎนั่นแหละครับ
ทรงกฎเนี่ยชื่อเล่นนะฟังคุณทรงกฎแล้วคุณทรงกฎอยากจะ
ครับครับครับ
เรียกว่ามีหุ่นที่ firm ขึ้น
อา ประมาณนั้นครับครับครับ
นะครับนี่อาจารย์ขออนุญาตสอนปนไปนิดหนึ่งก็คือ
ครับ
เราก็เปลี่ยนหัวข้อ จากการที่เขา อยากลดน้ำหนักเราก็มาเปลี่ยนเป็น positive หัวข้อคือทำอย่างไรให้หุ่น firm ขึ้นลดน้ำหนักเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวดึงความรู้สึกที่ไม่ดี เราต้องลดน้ำหนักอันนี้ไม่ดีนะครับอาจารย์ก็เปลี่ยนหัวข้อ ได้ไหมครับ interrupt ในการอธิบายไปด้วยท่านจะได้เห็น process นะครับโค้ชชี่ไม่งงนะ
ครับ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 พร้อมครับพร้อม
ครับ ครับหุ่น firm ขึ้น
ครับผม
ครับคุณทรงกฎคิดว่า อยากจะน้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าหุ่น firm
BMI ของผมน่าจะสักประมาณ50
50 ขอโทษครับปัจจุบัน
ครับผม ปัจจุบันนี้น่าจะสัก
ถ้าไม่รังเกียจบอก
80ครับ
ปัจจุบัน80 โอเค
ครับผมครับผม
80กับ50นะครับ
30อาครับครับได้
30 โล
ช่องว่างมัน30
ครับช่องว่างมา30โลนะครับเดี๋ยวอาจารย์คงจะใช้ คำถาม
ครับผม
นะครับให้คุณทรงกฎได้ลองคิดดูนะครับว่าถึงวิธีการที่จะทำให้หุ่น
ครับ ครับ
firm ขึ้น
ครับครับ
ครับ จาก80ลงมาที่50เลย คุณทรงกฎคิดว่าเราต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ครับ ถึงจะมีความเป็นไปได้
80 ลงมา50เลย ผมขอใช้ระยะเวลาประมาณ6เดือน 6เดือนผมถ้าผม plan ไว้ผมกะว่า2เดือนผมกะว่าลดให้ได้10โล
อ๋อโอเค
ก็ได้เท่ากับ3เดือน
3 เดือน2 เดือนให้ได้10โล
ก็2 3
ครับ
น่าจะประมาณ3 เดือนครับประมาณ 3เดือน
โอเคถ้าสมมุติเราเนื่องจากเวลาเรามีแค่
30โลอา
ประมาณ10 นาทีนะฮะจะขออนุญาตเราตั้งเป้ากันที่2
ครับ
เดือนแรก จะลดให้ได้10โลก่อน
2เดือน ได้ครับได้
ดีไหมฮะ
ครับครับ
โอเคครับ ถ้าคุณทรงกฎนึกถึงภาพตัวเองที่ firm ขึ้นคือลดมาได้10โลแล้วเนี่ย
ครับ
คุณทรงกฎรู้สึกยังไงครับถ้านึกถึงภาพ
รู้สึก
ได้10โล
รู้สึกว่า รู้สึกว่าเหมือนแบบ มันมีความพร้อมทุกอย่างเลยว่า
อืม
มันไม่รู้สึกอึดอัดเวลาทำงาน
อืม
เวลาช่วงบ่าย 3ถึงใกล้จะเลิกงานเนี่ยเป็นช่วงที่ง่วงแล้ว
อืม
เป็นช่วงที่แบบร่างกายมันกำลังแบบ ง่วงอะคือแบบไม่อยากจะทำงานแล้วเพราะว่าช่วงนั้นสมองไม่แล่นแล้วครับช่วงนั้นช่วงระหว่างบ่าย
อืม อืม อืม
3ถึง6 โมงเย็นในช่วงใกล้เลิกงานด้วยนะไม่มีทางที่จะได้จับงานแล้วครับช่วงนั้น
อ๋อ <chuckles> อ่าฮะแสดงว่า
เพราะว่าช่วงนั้นมันรู้สึกว่าจะ
ครับ
ตอนเที่ยงก็อัดเต็มแล้วครับมันก็สักค่อยๆง่วงค่อยๆง่วงค่อยๆง่วงตามระยะเวลา
อืม ครับ ครับฟังคุณทรงกลดแล้วดูเหมือนว่าถ้าเกิดเรา firm ขึ้นเราจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นด้วย
ครับผมแล้วก็สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นด้วย
อืม
ที่เราวางไว้
โอเค
ครับ
ที่ผ่านมาอะไรเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณทรงกลดน้ำหนักเกินกว่าการที่มีหุ่นที่ firm ขึ้น
อุปสรรคของผมก็คือเน้นหนักทางช่วงเย็น
อืม
ผมจัดเต็มตอนเย็นทุกครั้งเลย
อืมครับ
เต็มที่เลยครับ
ครับ
ช่วงเย็นช่วงเช้านี่ก็นิดหน่อย
ครับ
แต่ช่วงกลางวันก็ธรรมดาบ้างไม่กินบ้างไม่กินบ้างแต่ช่วงเย็นเป็นช่วงที่จัดเต็มเลย
อาครับการ
แล้วก็นอน
อา
ครับ
พอกินตอนเย็นเยอะ
ครับผมครับ
แล้วก็นอนก็เลยทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดเราหยิบหัวข้อการกินตอนเย็น
ครับ
พอจะรู้ไหมครับอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เรากินตอนเย็นเยอะกว่า ปกติ
เพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมแล้วและด้วยความต้องการและด้วยอาหารมันเยอะด้วย
อืม
มันก็เลยต้องแบบ <tsk> แม่ถ้าไม่กินมันก็ทิ้งอะนะ
อา
เราก็เลยต้องแบบ
ครับ
กินให้หมด
ครับ
ก็เลยว่าเออเอามาใส่ในท้องเราดีกว่า
อา
ประมาณนี้
อา ครับการที่อาจารย์ได้ฟังแล้วมีความรู้สึกว่า อาหารเยอะ
ใช่ครับ
เป็นสาเหตุหนึ่ง
ครับ
ที่ทำให้เราต้องกินเยอะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เราก็
อะไร
ด้วยความที่เสียดายด้วยแล้วก็เฮ้ยมันก็อร่อยดีนะ
อืม
ยิ่งกินก็ยิ่งมันก็เลยแบบอ่ะ
ครับ
ก็เต็มที่เลยจัดเต็มครับครับครับ
อา ครับ โอเคถ้าพูดถึงการที่เราจะมีหุ่น firm
ครับ
คุณทรงกลดคิดว่ามื้อเย็นเราเนี่ย นะครับจากเป้าหมายที่เราจะลด10กิโลเนี่ยมื้อเย็นเนี่ย
ครับ
เราควรจะกิน เมื่อเทียบกับสัดส่วนปัจจุบันแล้วเราควรจะกินลดลงมาสักเท่าไร
ก็ ลดลงมาสัก 10%ก่อนอันดับแรกเลยก็คือ เราต้อง กระบเราต้องลดแป้งก่อน
อืม
แป้งก็คือพวกข้าวพวกขนมปังพวกอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมันทำใจยากอาจารย์
อืม ครับ
คือ มันต้องกินข้าวอะอาจารย์
อามันต้องกินข้าวอา
แต่ว่ามันจะให้มากิน สลัด ตอนมื้อเย็น
อา
หรือว่ากินโยเกิร์ตสักแก้ว
อา
ผมอยู่ไม่ได้แน่นอนเลยอาจารย์
มัน ไม่ใช่แนวเรา
มัน มันนอนไม่ได้หรอกอาจารย์ครับครับมันนอนไม่ได้
อา โอเค งั้นสมมุติเราพักเรื่องของอาหารมื้อเย็นไปนิดหนึ่ง
ครับผมครับผม
มีวิธีอื่นอีกไหมที่คุณทรงกลดคิดว่าจะพอทำให้เราหุ่น firm มากขึ้น
ออกกำลังกายครับอาจารย์
ออกกำลังกายนึกถึงการออกกำลังกายแบบไหนครับ
ออกกำลังกายนี่ผมเล่นฟุตบอลอยากจะพยายามให้เล่น ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยจะต้องให้ได้สักประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
หรือติดต่อประมาณ5วันหรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ว่าทำอย่างนั้นนี่มันทำไม่ได้ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเช่น ปกติเลิกงานแล้วเราก็ต้องวิ่งไป รับอีกคนนึงเพื่อที่จะกลับบ้าน
อืม อืม
อย่างเงี้ยทำเงี้ยทุกวันเราต้องไปรับไปส่งไปรับเงี้ยก็เลยไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกายเลย
อืม โอเคครับ
ประมาณนี้ครับ
ฮะคุณทรงกฎกำลังพูดถึงการออกกำลังกายนี่จะเกิดประโยชน์แต่วันนี้มีข้อจำกัดเรื่องของเวลาในการออกกำลังกาย
ครับ ครับครับใช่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 ครับประเด็นนี้เลยครับ
ครับ ฮะ แล้วถ้าพูดถึงนึกถึงการออกกำลังกาย บนข้อจำกัดเรื่องเวลาเนี่ยคุณทรงกฎกำลังนึกถึงการออกกำลังกายในลักษณะไหนที่ ยังอยู่ในข้อจำกัดนี้ได้
ข้อจำกัดนี้ได้ก็ต่อก็อย่างเช่น ข้อจำกัดในเรื่องเวลาเนี่ยเรามาทำงานใน1วันเนี่ย ช่วงเวลา8ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถออกกำลังกายนั้นตอนนั้นได้
อ๋อเหรอครับยังไงฮะไหนเล่าให้ฟังที่คิดออกอืม
อ่า อย่างเช่น เราต้องขึ้นไปชั้น2เราก็เดินขึ้นบันไดอะไรประมาณนี้
อืม อ๋อ โอเค
จากปกตินั่งอยู่กับโต๊ะ ทำงานอาจจะ เดินไปให้มันรอบให้มันทั่วเพื่อที่จะ ออกเอ็กซ์ไซส์
อ่า
เพื่อที่ให้มันเผาผลาญแคลอรี่ด้านข้างออกเงี้ย
อ่าโอเคโอเค
ประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้นโอเค
แล้วก็เดินเดินเดินให้มากๆครับอย่างเช่นปกติวันต่อวันนึงเราเดินอยู่แค่ช่วงครึ่งโล
ครับ อืม
อาจจะ เดินจากบ้านมาที่ทำงานอะไรเงี้ยอาจจะ 200-300โลอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมโอเค
เอ้ย2-3กิโลเพิ่มขึ้น
เออฮะเพิ่มขึ้นอ๋อจะให้เดินมาแทน
ครับใช้เดินมาแทน
ก็คือจะใช้การเดินใช้อะไรมากขึ้น
ใช่ออกกำลังกายมากขึ้นช่วงระยะเวลาที่เรามีโอกาสที่จะออกกำลังกายเราต้องออกกำลังกายในส่วนของนั้นให้ได้มากที่สุดแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยอาจารย์
ครับ อืม อ๋อเหรอครับเป็นยังไงครับพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
มันก็คือตอนเช้าขับรถมอไซค์มาตอนเย็นขับรถมอไซค์กลับ
อืม
มันจะไปออกกำลังกายตรงไหนอาจารย์
ระยะทางห่างเท่าไหร่ฮะ
จากบ้านมาที่ทำงานก็ประมาณตีไป2โลครับ
อ๋อถ้าไม่ออกกำลังไม่ขี่มอเตอร์ไซค์คิดว่าต้องใช้เวลา นานเท่าไหร่ครับจะไปถึง
ถ้าเดินก็ โอ้ ถ้าเดินนี่มันก็ไม่ใช่แนวแล้วอาจารย์เพราะว่าเขาขับรถกันหมดเนาะแล้วเราจะเดินไปนี่เราก็ไม่
อ่า
work แน่
จุดประสงค์ของการเดินของเราเนี่ยคุณทรงกฎคิดว่าเรามีจุดประสงค์อะไรครับในการเดินของเรา
ครับ การเดินของเรานี่ก็คือเป็นการออกกำลังกายที่จะทำให้เราหุ่น firm ขึ้นนั่นเอง
อืมครับงั้น
ครับครับ
นอกจากการลดอาหารเย็น
ลดอาหารเย็นแล้วก็ต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแล้วก็เดินมาทำงาน
ครับ
ยังมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
สำหรับผมแล้วผมก็ จุดหลักๆน่าจะมีประมาณนี้ แต่จะให้เพิ่มนี่อาจารย์จะพูดถึงเรื่อง ไม่ให้เครียดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับที่กำลังจะพูดถึงแต่ว่า
อืม
พอกินเสร็จผมก็นอนแล้วอาจารย์วันนี้ผมไม่เคยคิดที่จะมา เรื่องเครียดเลยถ้าเรื่องงานแล้ว6 โมงเลิกงานก็ไม่ต้องคุยกันแล้วอาจารย์
โอเคครับการนอนมากมีผลกระทบกับเรื่องของน้ำหนักเราไหมครับ
ประมาณนี้ โอ้แน่นอนเลยอาจารย์ เพราะว่า พอนอนนี่ก็ มันเกินมันอาจจะไม่ถึง8 ชั่วโมงเลยนะอาจารย์ผมต้องนอนเที่ยงคืนทุกวันเลยครับ
อืมโอเค
เพราะมัน ถ้านอน กว่านี้ก็นอนไม่หลับแล้วอาจารย์
โอเค
จะต้องหากิจกรรมทำที่มัน เที่ยงคืนพอดีเป๊ะแล้วก็นอน
คิดว่าภายใน2เดือนนี้ฟังที่แลกเปลี่ยนกับอาจารย์แล้วภายใน2เดือนนี้เราจะสามารถลดได้สักกี่กิโลครับในความคิดของคุณทรงกฎ
ครับ 2 เดือนผมกล่าวว่าลดให้ได้10 กิโล
เป็นเป้าหมาย
เป็นเป้าหมายใช่
ตอนนี้ความรู้สึกเกี่ยวกับ10กิโลยังเหมือนเดิมไหมฮะ
ตอนนี้ยังเหมือนเดิมครับอาจารย์ก็คือ
น่าจะได้ 10กิโล
น่าจะได้10 กิโลถ้าเรา บริหารเรื่องอาหารเรื่อง เวลาออกกำลังกายพวกนี้น่าจะทำให้ได้เป้าหมายก็คือ2 เดือนนึงไอ้2 เดือนเนี่ย10 กิโลเราน่าจะทำได้ครับ
น่าทำได้ทีนี้เราจะต้องลองระบุนิดนึงครับ
ครับ
action ที่คุณทรงกฎจะไปทำ
action ที่จะทำก็คือ ภายใน2 เดือนนี้เราต้องวางแผนเลยว่าอาหารเย็นเราต้องไม่ทานในแต่ละวันว่า1ถึง31เนี่ยในแต่ละวันเช้าเราทานอะไรกลางวันเราทานอะไรแล้วก็เย็นเราทานอะไร ทุกทุก 2 เดือนเนี่ยเราจะต้องมี report เลยว่าเป็น master plan ก็ได้ว่าวันนี้เราทานอะไรลงไปกี่แคลอรี่
อืม
กลางวันเราทานอะไรเราก๋วยเตี๋ยวเย็นเราอัดข้าวครึ่งหม้อหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็
อืม
ลดลงเพื่อที่จะไอ้น้ำเต้าหู้สักแก้ว
อืม อ่า
แต่ว่าอาจารย์มันหักดิบเลยนะ
อ่าอ่ามัน
แห ม มัน
ใช่ไหมฮะพอเริ่มเขียนปุ๊บความรู้สึกเป็นไงฮะความรู้สึกเป็นไง
พอเวลาเราวางแผนได้เสร็จปั๊บตอนนี้เราก็ลงมือ action ตามแผนที่เราวางไว้ว่า เราจะลดอย่างเงี้ย มันสามารถทำได้ทำได้ทำได้แต่ว่ามันอาจจะช่วงจังหวะช่วงแรกมันจะมีความลำบากใจ
อืม
แล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงว่าโอ้โหอาจารย์ท้องขนาดเนี้ยแล้วมากินน้ำเต้าหู้แก้วนึง ว่ามันอยู่ไม่ได้มันทรมานเลยนะอาจารย์จริงๆนะ
อ่าใช่ไหมใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงการที่เป็นไปได้เลยที่คุณทรงกฎคิดว่าเป็นไปได้เลย
ใช่แต่ ครับ ถ้าเป็นไป ถ้าเป็นไปได้แล้วปั๊บ
จะทำอะไรบ้าง
ถ้าเป็นไปได้แล้วก็จะ ความเป็นไปได้ที่อย่างที่อาจารย์บอกจะทำยังไงบ้าง
อืม
ผมก็ทำอย่างที่บอกก็คือว่า จะต้องวางแผนการกินในแต่ละวัน ว่าเราจะกินอะไรบ้าง
อืม
ในแต่ละวันแล้วก็ช่วงไหนที่จะออกกำลังกายได้แล้วก็ ควรออกกำลังกายช่วงนั้น
อืม
ผมคิดว่าถ้าปฏิบัติอย่างนี้แล้ว น้ำหนักมันต้องลดได้แน่นอน
อืม
คือนิสัยการกินอย่างเดียว
ถ้าน้ำหนักลดแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไร
โอ้โหอาจารย์มันภูมิใจมากเลยซึ่งปกติเอาเป็นว่าเวลาเราเล่นฟุตบอลเนี่ยเราวิ่งชนกับเขาเนี่ย เราไม่เคยล้มเลยนะ
อืม
แต่ถ้า เดี๋ยวนี้ดิเราวิ่งชนกับเขาเนี่ยโอ้โหอาจารย์
ขนาดหนักขึ้นนี้ยังล้มเหรอ
เรา ล้มเลย
เหรอฮะอ๋อถ้า firm นี่จะไม่ล้ม
ถ้า firm นี่คือ
ขามันอะไรจะดีอ๋อ
โอ้โหอาจารย์เต็มที่เลยชนปั้ง
อ่า
เขา ล่วงแน่นอน
โอเคโอเค
ประมาณนี้
ครับถ้าเกิดเราอยากให้คุณทรงกฎสรุปนิดนึงว่ากรณีซึ่ง เราอยากจะเห็นภาพตัวเอง firm เนี่ยคุณทรงกฎคิดว่าจะต้องทำอย่างไร
อ่า
ไม่ใช่วิธีการแล้วนะแบบนึกถึงคำสักคำหนึ่งออกมา
โอ้
กับเป้าหมายนี้เรานึกถึงคำอะไร
คือ มันอยู่ที่ตัวเราเองอะครับอาจารย์ ถ้าคำสักคำนึงจะทำให้เรา ลดได้ถึงขนาดนี้ ผมคิดว่าสำหรับผมแล้ว มันยากแต่ผมคิดว่าถ้าทำได้แล้วผลของมันนี่
อืม
มันน่าจะมีมหาศาลในตัวผมเองนะครับเพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะลด
ครับ อ่า
แต่ถ้าเราทำได้อย่างที่เราลดแล้ว ผมคิดว่า มันน่าจะทำให้เราแบบ
โอเคถ้าจากนี้ไปอีก 1สัปดาห์คุณต้องกดคิดว่าทำอะไรได้แน่ๆเลยอยากจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
รู้สึกดีขึ้น ครับ
ทำได้1สัปดาห์แค่1สัปดาห์
ลดอาหารเย็น
ลดอาหารเย็น
นี่ข้อที่หนึ่งเลย
ล
ลดแป้งเลยครับ
ดแป้งเลยโอเคยังทานอาหารเหมือนเดิมแล้วก็ลดแป้ง
ครับ ลดแป้งมื้อเย็น
ลดแป้งมื้อเย็น
ตอนนี้ในหนึ่งอาทิตย์นี้ผมต้องทำนี้ก่อน
ครับ โอเค
ครับ
คิดว่าพอได้
คิดว่าได้พอได้
ได้ครับโอเคก็เราเริ่มกันตรงนี้ก่อนดีไหมฮะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับดี อ่า
โอเคก็ดูผลลัพธ์ครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณทรงกฎครับ